ราเชล คูเปอร์ เดินทางมาประเทศไทยเป็นครั้งที่สอง หลังจากเมื่อสามปีก่อน เธอเดินทางมาเพราะเฟลิกซ์ คูเปอร์ ลูกชายของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถโดยสารสาธารณะคว่ำที่จังหวัดระนอง เธอมาขึ้นศาลระนองเพื่อไต่สวนข้อเท็จจริงจากคนขับรถที่เพิ่งจับตัวได้ พร้อมทั้งฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากบริษัทรถโดยสาร ราเชลบอกว่าต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้ลูกชาย พร้อมทั้งขับเคลื่อนให้สังคมไทย ตระหนักว่าการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถโดยสารสาธารณะ เป็นสิ่งที่สามารถป้องกันได้
There are, there are safety standards that can improve the situation.
ราเชลบอก
We know that my son was killed because the tyres on the bus
ว่าที่จริงมีระบบมาตรฐานความปลอดภัยที่สามารถช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นได้
were bald. They weren't, they did not have proper tread on them.
ทราบกันดี ว่าลูกชายของเธอเสียชีวิต เพราะยางรถโดยสารไม่มีดอก
And if there was proper regulation of the buses, their proper inspection,
ยาง ถ้ามีการตรวจสอบมาตรฐานรถ โดยสารที่ถูกต้อง
um, if the police are enforcing the laws which exist in Thailand,
พร้อมกับการ บังคับใช้กฎหมายของ ตำรวจ
then it would improve
สถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้น
um, the situation.
เฟลิกซ์วัย สิบเก้า ปี เสียชีวิตที่อำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง เพราะคนขับรถโดยสารสาธารณะที่มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ขับรถด้วยความเร็วสูง แม้ยางล้อหลังสองเส้นจะไม่มีดอกยาง เมื่อเกิดเหตุเก้าอี้ที่เฟลิกซ์นั่งอยู่หลุดออกจากที่ยึด และไม่มีเข็มขัดนิรภัย ทำให้ศีรษะของเขากระแทกกับตัวรถจนเสียชีวิต ขณะที่คนขับรถหลบหนีไปเป็นเวลาสองปี และเพิ่งจะจับตัวได้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
Four women in a South London sitting room who've lost their sons in horrific bus crashes in Thailand.
โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น กับครอบครัว คูเปอร์ เกิดขึ้นกับอีกหลายครอบครัว เช่นกัน
They know each other's grief
จนทำให้แม่ชาวอังกฤษที่สูญเสีย
and they share a common cause.
รวมตัวกัน เรียกร้องผ่านการนำ
My beautiful boy,
เสนอ ข่าวของช่องสี่ประเทศอังกฤษ
who was having the time of his life,
ให้ประเทศไทยปรับปรุงมาตรฐานระบบรถโดยสารสาธารณะให้
um, traveling in Thailand. Been
ดีขึ้น
finding out bits and pieces.
ราเชลเป็นตัวแทนของกลุ่มแม่ที่สูญเสีย เดินทางมาติดตามมาตรฐานจากกรมการขนส่งทางบกในวันนี้ เธอได้รับคำตอบที่น่าพอใจ เพราะขณะนี้กรมการขนส่งทางบกกำลังปรับปรุงมาตรฐานหลายอย่าง เช่นขณะนี้มีการออกระเบียบให้รถโดยสารใหม่ทุกคัน ต้องมีเข็มขัดนิรภัย และรถเก่าต้องติดตั้งให้เสร็จภายในหนึ่งปี การศึกษาระบบยึดเก้าอี้รถให้แน่นหนา เพื่อไม่ให้หลุดออกมาเมื่อเกิดอุบัติเหตุ การตั้งด่านสุ่มตรวจสภาพรถโดยสารในเส้นทางต่างๆ ให้มีความเข้มงวดยิ่งขึ้น รวมทั้งจะมีการติดตั้งระบบ จี พี เอส ในรถโดยสารสาธารณะให้ได้ภายใน สองถึงสาม ปีนี้
จาก อาร์ เอฟ ไอ ดี เนี่ยเราจะขยายไปที่ จี พี เอส นะฮะโดยใช้เทคโนโลยี จี พี เอส เนี่ยจะสามารถควบคุมความเร็วของรถ โดยสารได้ได้ทั่วทุกพื้นที่นะครับ ซึ่งจะครอบคลุม ซึ่งถ้าเริ่มติดเนี่ยผมก็คาดว่า คาดว่าจะมี มีผู้ฝ่าฝืนขับรถเร็วเกินกำหนดจำนวนมากนะฮะซึ่งต้องดำเนินการ ตามกฎหมายเคร่งครัดนะฮะ
ราเชลยังคงมุ่งหน้าเรียกร้องให้เกิดการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะในประเทศไทยต่อไป ด้วยการร้องเรียนผ่านสถานทูตอังกฤษ
Bus was broadsided by another coach traveling at high speed.
ให้ร่วมมือ กับประเทศไทย ให้ช่วยปรับปรุงความปลอดภัยทางถนนของไทยให้
These pictures filmed later by an ambulance crew.
ดีขึ้น ดารินคล่องอัคระ ไทย พีบีเอสรายงาน
Five lost their lives, including the three young men.